อ้าวสวัสดีครับผม นี่ เรามาเปิดกล่องตัวนี้กันแต่ว่าดูของเล่นแข่งกันก่อนดีกว่า สุนัข ต่อไป ม้าลาย ไปหยิบม้าลายเร็ว หยิบเร็ว <laughs> ไป ไปวัว สายชื่อขาว วาย ลุย โอเคครับ ตัวท้าย ไดโนเสาร์หุ่นยนต์ โอ้ต่อไปมาเปิดกล่องกันดีกว่า สวบสวบ เปิดกล่องเลย ว้าวออกมาแล้ว นี่เป็นหมาตำรวจหรือเปล่าหมาตำรวจนะครับผม ปุ่มเปิดอยู่ข้างหลังด้วยใส่ถ่านสามก้อนนะครับ ไปเลยดีกว่า มาแล้ว ว้าวเพลงเป็นวิชาด้วยนะครับเนี่ย โอ้มีหลายเพลงด้วยนะเนี่ย เป็นเต้นเต้นนะครับแล้วก็ สายหัวไปมา บ๊ายบายครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ